แข็งบ่อาด
แข็งอยู่แหล้ว
ให้ซอยบ่ล่ะ
มันซอยได้บ่
มันให้สิซอยบ่ได้ มึงเป็นบ้าบ่ เรื่องส่ำนี้ซอยกันได้สบาย
มันสิดีบ่
มันก็ดีแล้วเนาะ หมู่กันมันก็ต้องซอยกัน ถ้ามันแข็งกูก็สิซอยไง
โอเค โอเค เออ เนาะ
มึงบ่ต้องห่วงดอก กูซอยมึงได้แค่เรื่องส่ำนี้หนึ่ง บักกะนี่แหม เรื่องส่ำนี้หนึ่ง ส่ำนี้หนึ่ง นี่หนึ่ง เว้ย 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 แข็งบ่อาด
ฮะ
แข็งบ่
แข็งอยู่แล้ว
แข็งอยู่
เออ
ให้ซอยบ่ล่ะ
ฮะ
ให้ซอยบ่ล่ะ
เฮ้ย นี่ซอย
เออ ก็ว่ามันแข็ง กูก็สิซอยไง ก็ว่ามันแข็งอะ
มันซอยได้บ่
มันให้สิซอยบ่ได้ มึงเป็นบ้าบ่ เรื่องส่ำนี้ซอยกันได้สบาย บ่ต้องห่วง สบาย
มันสิดีบ่
มันก็ดีแล้วเนาะ แม่นสิบ่ดี หมู่กันมันก็ต้องซอยกัน ถ้ามันแข็งกูก็สิซอยไง สิซอยให้มันบ่แข็งไง
โอ้ มันสิดีอยู่บ่ตั้ม
โอ้ย ดีแล้วเนาะ หมู่กันส่ำนี้แหม มันส่ำนั้น ถ้ามันแข็งกูก็สิซอยไง ส่ำนั้นหนึ่งน่ะ มันบ่ได้ยากเลยเด้เดี๋ยวนี้
มันแข็งอีหลี
หมู่กัน นี่หมู่กันกูซอยได้หมดนั่นล่ะ อีหลี
แต่มันแข็งแฮงอีหลีเนี่ย
เออ มันสิแข็งแฮงปานใดกูก็เอา กูก็ซอยมึงได้น่ะ เอา อีหลี
เอาจั่งซั้นบ่
เออ บ่ต้องเกรงใจกู ขอแค่บอกกูสิซอย
โอเค โอเค เออ เนาะ
มึงบ่ต้องห่วงดอก กูซอยมึงได้แค่เรื่องส่ำนี้หนึ่ง บักกะนี่แหม เรื่องส่ำนี้หนึ่ง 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 เว้ย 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 เอ้า มึงเปิดหำให้หยัง
เอ้า ก็ของกูมันกำลังแข็งอยู่ มึงบอกว่าสิซอยเนาะ ฮะ
โอ้ บักลามก
อิหยังอะ
กูว่าแม่นว่าสิซอยหำมึงแข็งด้วยนี่
ฮะ
เมื่อกี้กูเห็นมึงเปิดแก้วน้ำ กูเห็นมึงหมุนบ่ได้ ว่ามันแข็งบ่
บอก กูว่ามันสิซอยอันนี้ ของกูมันแข็ง ซอยมันลงเนาะ ห่ามึงเอ้ย ของกูก็แข็งเต็มที่อยู่นี่
กูก็หมดคำบอกแล้วมึงอยู่เด้อ แต่มันแข็งแน่นอน มึงให้กูซอยแนวไหน
เอ้า แล้วมึงบอกสิซอยกูเนาะ ก็ของกูแข็งเนาะ
โอ้ย มัน โอ้ย ตาย โอ้ย แต่บอกมากูก็กุยบ่แห้งละ
เอ้า จักแล้วมึงบอกว่าให้สิซอยกูเนาะ ว่าแข็งบ่แข็งบ่ ก็มันแข็ง
หมายถึงเนี่ย กูเห็นมึงบิดจังเสีย กูเลยว่ามันแข็งบ่ มันเปิดบ่ได้ มันแข็งมันบ่ กูสิซอยเนี่ยนะ
จักแล้วเห็นเนี่ยมาก บอกว่า ห่วย มันก็แข็งอยู่แล้วอะ
โอ้ย กูอยากเอาหัวมุดหีงัวตายเด้อปะ เว้ย บักนี่มันคือลามกแท้
มาถามกูว่าแข็งกันเนาะ ก็ไปถามว่ายังไส้น่ะ บ่แข็งกันนั่นน่ะ
โอ้ย มันแข็งอีหลีปะล่ะ
แข็งเลยเนาะ
ไป สิพาไปเอาลง <laughs> โอ้ กำลังเงือดไหล
จักแล้วกูนึกว่าถามว่าแข็งบ่ มันก็แข็งเลยเนาะ
โอ้ ยอม ยอม